สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาและเก็บสะสมพระเครื่องสายหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับวันนี้ผมบู bang o ครับเอา พระที่หลายๆคน อยากมีไว้ครอบครองนะครับในสายนี้เนาะ <laughs> ก็คือ พระพิมพ์เทวดาอกล่องนี่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับของหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับมาให้ชมนะครับ สำหรับองค์นี้เนี่ยเป็นสภาพใช้นะ เห็นไหม คือเพื่อนๆบอกว่าเห็นอยู่แล้วแหละ <laughs> เพราะว่า พระค่อนข้างสึกนะเนี่ยครับค่อนข้างสึกนะครับแต่ว่า เสน่ห์ของสายนี้เนี่ยคือพระพอใช้มาเนี่ยเนื้อก็จะดูง่ายนะครับพระก็จะดูง่ายมีเสน่ห์ไปอีกแบบนึงนะครับหลังๆผมกลับ ชอบอย่างนี้มากกว่าเนื้อแบบไม่ได้ใช้ซะอีกนะครับ ถามว่าพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็ยังพิจารณาได้ไหมก็ต้องบอกว่าได้นะครับก็คือหลังเนี่ยจะค่อนข้างเรียบเห็นไหม แล้วตรงที่ใช้ดูดิ เนื้อนี่จัดเลยเนาะ ต่อเดี๋ยวไม่จบนะครับ <laughs> ก็หลังจะค่อนข้างเรียบนะครับแล้วก็จะมีแบบเหมือนเป็นครีบนิดๆเนี่ยครับเล็กๆเนี่ย จะเรียกครีบก็ไม่เต็มปากนะครับแล้วก็ นี่ครับ แล้วก็ เนื้อของพระนะครับ เนี่ย เอาเน้นส่องเนื้อไปเลยเนาะ โทษทีไม่เอาเนื้อแล้วกันครับ ที่คราบสีผึ้งนะครับหรือว่าบางคนเรียกว่าคราบเทียนบางคนผมเรียกรวมแล้วกันว่าเป็นคราบแว็กซ์เนาะ เนี่ยนะครับก็จะเป็นสีอย่างนี้เลยนะครับ ใครไปเจออย่ามือซนแคะหรือว่าล้างนะครับอันนี้ เจอหลายคนแล้วครับพระเสียสภาพราคาตกเลยนะราคาเปลี่ยนเลยนะ อย่าซนนะครับแล้วก็พอส่องไปในเนื้อครับเราก็จะเห็น มวลสารต่างๆนะครับเป็น เม็ด สีเทานะครับสีขาวแล้วก็มีสารน้ำตาลเป็นจ้ำๆนะครับ กระจายอยู่นะครับ นี่นะเห็น ตรงเส้นซุ้มนะเส้นซุ้มผมจะโฟกัสให้มันชัดพร้อมกันได้ไหม ไม่ได้เนาะตรงเส้นซุ้มเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่โดน สัมผัสโดนเหงื่อนะครับก็จะสีเข้มจัดขึ้นมาเลยนะครับ ตรงพื้นหลังอะที่ไม่โดนสัมผัสโดนจับก็จะเป็นเนื้อขาวๆอยู่นะครับ ก็เป็นแบบ สีน้ำตาลครีมๆเนี่ยดูว่ามันส่องเพลินจริงอะอันเนี้ยส่องได้ทั้งวันนะครับตรงนี้ มาดูด้านหลังนะครับ เดาว่าองค์นี้น่าจะเลี่ยมเปิดหลังมั้ง เปิดแบบเป็นช่องเงี้ยครับ แต่ว่าไม่ได้สึกมากนะแค่เป็น ฉ่ำๆเฉยๆนะครับ แล้วก็เนี่ยพอส่องไปในเนื้อก็จะเห็น มวลสารนะครับ เม็ดเทาๆดำๆอ่ะเขาก็เชื่อกันว่าเป็น สมเด็จปีลั่นนะครับแล้วก็เม็ดขาวๆเนี่ยครับก็จะเป็นเชื่อว่าเป็นผงเก่าวัดระฆังนะครับ บางองค์ก็จะเห็นเป็นก้อนเลยเนาะ อันนี้ก็ต้อง อันนี้คือว่ากัน ตามบันทึกเนาะ ดูด้านข้างมั่ง เนื้ออย่างนี้เนาะ สุดจริงอ่ะ มันจริงๆนะครับเนื้อ แบบนี้โซนแบบนี้นะครับคนเล่นสายสมเด็จเนาะไม่ควรพลาดเลย ถือว่าเป็นพระดูง่ายนะครับแล้วก็เป็นพระในยุคปีคือใครเห็นเนื้ออย่างเงี้ยก็จะรู้เลยว่า ในยุคปี24กว่าๆเนี่ยครับ เนี่ยเสน่ห์ของพระหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับองค์ที่ใช้แบบโดนเหงื่อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ผมไม่ได้หมายถึงว่าเฮ้ยผมมีพระที่ไม่ได้ใช้เลยผมเอามาใช้ให้มันโดนเหงื่อดีกว่า ไม่ใช่ไหมว่ามียุคหนึ่งอ่ะที่ตอนที่ผมเริ่มเล่นใหม่ๆอ่ะ ในยุคปีน่าจะเป็น 2530 กว่าจนถึงแบบ 2540 กว่า คนมีพระสายสมเด็จอ่ะต้องเอามาถูเหงื่อมาถูถูเนี่ยมือถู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 อะไรเงี้ยให้เนื้อมันจัดให้เนื้อมันแบบ เข้มเข้มอ่ะซึ่งผมก็ต้องบอกเลยนะว่ามันก็ต้องลุ้นมากเลยนะเพราะว่า บางองค์อ่ะถ้าเนื้ออ่อนๆอ่ะมันก็ไม่จัดไง มันก็ไม่ได้เข้มไง นึกออกไหมครับก็คือแต่องค์เนี้ยเนื้อได้มวลสารได้นะครับมีคราบสีผึ้งอะไร คราบแว็กซ์อะไรให้แบบ ให้มันจัดได้อะมันก็เลยแบบอมน้ำตาลอมเขียวแบบดูเข้มจัดมากๆนะผมไม่รู้ว่า ใครคิดว่าองค์นี้เนื้อ จัด ขนาดไหนนะครับผม เอาเป็นว่า ให้ถ้าคนบอกว่าเนื้อไม่จัดเลยพิมพ์1นะครับถ้าบอกเนื้อจัดพี่พิมพ์2ถ้าแบบโอ้เนื้อจัดมากพี่พิมพ์3ให้ผมหน่อยละกันเนาะ เนื้อไม่จัดพิมพ์1เนื้อจัดพิมพ์2เนื้อจัดมากเลยพิมพ์3นะครับผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ผมบุบางอ้อขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากท่านใดชอบใจก็ รบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับอย่าลืมนะครับ พิมพ์1ถ้าเห็นว่าเนื้อไม่จัดเนาะ พิมพ์2ถ้าบอกว่าเนื้อจัดพิมพ์3ถ้าบอกว่าเนื้อจัดมากอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ให้ผมหน่อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ